สวัสดีครับบ่าวเบียร์ ธาตุพนมครับผม มื้อนี้นะครับผมแม่ไปเก็บ หน่อไม้นี่ครับ เป็นหน่อไม้ไฟไหม้บ่ครับแม่
หน่อไม้ไฟไหม้ ที่มันไฟมันไหม้แล้วมันออกน้อยๆ แกงมันสิเป็นรสมันสิแซ่บกว่าหน่อไม้อันหน่อ
อันนี้ถ่ายแกงเนี่ยแม่บอกว่าจะแซ่บกว่าหน่อไม้หน่อนะครับ แล้วก็ได้อันนี้ครับใบ
ยะนาง
ใบยะนางนะครับมานำนะครับ ตอนนี้กำลังปอกนะครับ โอ้แต่ว่าปอกยากนะแม่เนาะมันน้อย
มันน้อยแต่ว่าแกง
แต่ว่าแซ่บมันนะครับเนาะ
มันเป็นที่รสมันเป็นมัน
มีหลายบ่แม่อยู่นี่
มีอยู่
กำลังแกะ นี่ไปสิลองปอกหน่อไม้เบิ่งครับว่า
นี่
ยากบ่
นี่มีด
แต่ว่าเบียร์บ่เคยปอกหน่อไม้อันนี้จักเทื่อเลยครับ
ไปปอกเป็นใหญ่ๆมัน
นี่ อันนี้อะไรแม่
เอาอ่อนๆนะค่ายอ่อนๆนะ
ตัวแข็งนี่คือเอาถิ่มได้ไหมครับ
มันก็จะเป็นผักของมันเลย เวลาแกงเขาก็ผ่าแต่หน่อใหญ่นี้หน่อน้อยมันก็แกง
มีดต้องระวังด้วยครับสลับเล็กน้อยเด้อ <laughs> เดี๋ยวเราไปลองแกะมัน
มีดตัวนี้มันดอกมันเห็น
แต่ว่าหน่อไม้ อันนี้กับหน่อไม้อันใหญ่ๆเนี่ยมันบ่คือกันเด้ครับ นี่ครับ อันนี้นะแม่ มันแข็ง
เอาตัวนี้มัน
อ๋อ อันนี้ก็ถิ่มแล้ว
จิ้มกัน
เดี๋ยวไปจะพาทุกคนมาเบิ่งแบบใกล้ๆดีกว่าครับ นี่ครับเบิ่งแม่ปอกง่ายๆนี่ครับในเบิ่งแม่แกะกันง่ายๆเลย แกะเร็วอีหลีครับนะ เป็นหน่อไม้ไฟไหม้นะครับแม่ คือไฟไหม้ปุ๊บมันละเกิดมาใหม่ เป็นหน่อน้อยๆนะครับ แกะ โอ้แต่ว่าแกงเนี่ยแซ่บมันเลยครับนี่ เดี๋ยวเบิ่งวิธีแกะครับง่ายๆปึ๊บ นี่ เอาอันที่ขออ่อนๆ นะแม่
เอาตัวนี้ เวลาตัดก็ตัดครึ่งนี้ มันสิอ่อน นี่ค่ะ ตัดตัวมันออกมา
แกะเร็วเลย เดี๋ยวขอเบิ่งชัดๆ อีกอันหนึ่งนะครับ นี่ไปสิลองเฮ็ดเบิ่ง ตัดปุ๊บ แกะจากด้านล่างไปหาด้านปลายมันนะครับ นี่แล้วนะ อันนี้ก็ใบยานางครับ อันนี้หน่อใหญ่มานิดนึง นี่ครับ มาได้ไปสิลองแกะเบิ่งนะครับ เมื่อกี้นี่เบิ่งแม่ปอกปุ๊บ นี่ครับ อันนี้อ่อนปุ๊บ นี่ครับ ตัดปลายมัน โอ้ แต่เบียร์ก็ยังเฮ็ดบ่คล่องอยู่นะ บ่งามเลยแม่ เดี๋ยวเอาใหม่ เอาใหม่ นี่ครับ นี่ยอด ปึ๊บ นี่ครับ
ตัดนี่หมุนๆ เด้ หมุนๆ มันก็
เอาลองอีกอันหนึ่งครับ
หมุนๆ มันก็หลุดปุ๊ดเลย บ่เอาอันนี้มันเอาตัวพี่เลย นี่ นี่
อ๋อ เออ อันนี้ตัดเลยบ่แม่
เออ เอาตัวมีดตัวนี้ลองมึงเด้อนี่ ที่เข้า เอาแกะกาบออกก่อนนี่
อ๋อ ปึ๊บ แกะกาบออกครับ แล้วก็ตัดเลย
เออ หมุน ตัด ตัด ตัดบ่ต้องขาดหมด หมุนหมุนแล้วก็หลุดปุ๊ดเลย
นี่ นี่ครับ หมุน แล้วก็ตัดตรง
เออ ตัด
แข็งๆ ออก
เออ ตัดแล้วหมุนหมุน มันจับไปตัวทีที เอาหมุนหมุนเนาะ โอ้ มันหลุดโพดอันนี้ เห็นไหม มันบ่หลุดโพด มันก็หลุดออกเลย
หมุนหมุน ปึ๊บ โอ้ ปอกบ่คล่องเลย ถือว่ายากอยู่เด้อครับพี่น้องนี่ครับ <laughs> บ่เคยปอกหน่อไม้น้อย เคยปอกแต่หน่อไม้ใหญ่นะครับผม นี่ครับ เป็นวิธีการปอก เบิ่งแม่เฮ็ด ขนาดมีดบ่เข้าเลยนะ ปึ๊บ เฮ็ดง่ายๆ นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนเด้อนะครับ ที่ให้การรับชมนะครับผม เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ